พี่ๆทักทายหน่อยสิทักทายเพื่อนๆหน่อย คุณคุณ
ตรงนี้เหมือนลูกบ้านเราเนาะเพราะฉะนั้นเราทักทายแบบเป็นกันเอง
อ่า
เป็นไงบ้าง
ผมผมว่าเป็นกันเองไปนิดนึง
เอาละฮะ
อันนี้มันรวมมาจากไลน์กลุ่มเลยไลน์กลุ่มหมู่บ้านอ่ะเออ
ก็ ก็ขอต้อนรับทุกคนนะครับทั้งผู้ที่มาดู No One Else เป็นครั้งที่เท่าไหร่ก็ไม่รู้แล้วและคนที่มาดูครั้งแรกนะครับพวกเราวง No One Else จากค่าย Spicy Disc ครับ
ว้าว
ใครมาดูไหนใครมาดูพวกเราเป็นครั้งแรกบ้างฮะ อุ๊ย
เยอะนะเนี่ย
เยอะมากเลยอ่ะดีใจมากเลยที่
ไปอยู่ที่ไหนมากัน
แรกเลย
หวังว่าจะมีครั้งต่อต่อไปนะครับผม
อ่าใช่ใช่น่ารักมาก
แล้วก็ตะกี้ได้ยินว่าได้ยินว่ามีกาแฟฟรี นะครับต้องลงทะเบียนใช่ไหมครับแต่ว่าผมขอขอกาแฟก่อนได้ไหมครับเดี๋ยวผมค่อยลงไปทะเบียนลงทะเบียน
เราดูงกอ่ะเมื่อกี้เราพูดกันหลายรอบแล้วอ่ะเออ
เมื่อกี้ผมขอน้ำอุ่นเข้าไปแล้วเขาก็ให้ผม
น่ารักจริงๆนะฮะ
วันนี้จริงๆเราจะเล่นเพลงอีกเพลงหนึ่งนะครับแต่ว่ามันเป็นเพลงเศร้าเพลงเดียวของเรา ในในในหลายๆเพลงแต่ว่าเพลงนี้มันก็ ออกไปแล้วแต่ว่าบรรยากาศมันดูมีความสุขไม่อยากเล่นเพลงเศร้าอ่ะ เราขอเล่นเพลงที่กำลังจะมี เอ็ม วี ออกมานะครับเพลงใหม่ล่าสุดของเราครับผมเพลงชื่อว่าเพลงอะไรครับคุณแนตตี้
ผมกำลังคิดอยู่ว่าผมควรจะเล่นดนตรีไปด้วยแล้วก็ว่า เพลงนี้ครับ
ขอโทษขอโทษ
เพลงมันชื่อยาวนิดนึงนะครับแล้วก็
ไม่นิดหรอก
จำยากนิดนึงครับ เรียกสั้นๆกันว่าเหตุผล
อ่า
ชื่อเต็มๆคือ เหตุผลของการมีชีวิตอยู่คือการได้พบกับเธอครับ
และเป็นที่แรกในลาดพร้าว พอเจอแต่ความผิดหวังมาจะรู้ดี ว่าชีวิตนั้นยากเย็น ไม่เป็นไปตามที่คิดสักอย่าง อยากให้มันดีมากแต่จบแบบเลวร้ายกลายเป็นกลัวในความรัก แค่จะเริ่มต้นอีกครั้งก็ทำไม่ได้ แล้วเธอก็เข้ามา คนเดียวที่ทำให้ฉันได้รู้ว่าการได้มีชีวิตอยู่เพื่อมาพบเธอ และได้รักเธอมันดีมากแค่ไหน ถ้าไม่พบกับเธอในวันนั้น คงเป็นฉันคนเดิมที่ยังไม่ค่อยจะดีสักเท่าไหร่ ถ้าไม่รักเธอมากมายอย่างในตอนนี้ คงไม่รู้ว่าทั้งชีวิตที่มี มีไว้เพื่อเธอ ไม่รู้ว่าเพราะอะไรที่ทำให้เธอพิเศษ กว่าใครคนไหนทั่วๆไป แต่ที่รู้คือรักเธอเต็มหัวใจ ที่เธอได้เข้ามา คนเดียวที่ทำให้ฉันได้รู้ว่า การได้มีชีวิตอยู่เพื่อมาพบกับเธอ และได้รักเธอมันดีมากแค่ไหน ถ้าไม่พบกับเธอในวันนั้น คงเป็นฉันคนเดิมที่ยังไม่ค่อยจะดีสักเท่าไหร่ ถ้าไม่รักเธอมากมายอย่างในตอนนี้ คงไม่รู้ว่าทั้งชีวิตที่มี มีไว้เพื่อเธอ ในวันที่ไม่เหลือความหวังอะไรภายใต้ท้องฟ้าที่กว้างใหญ่ จนเกินไป คือเธอที่เดินเข้ามาคือรอยยิ้มที่สดใส หัวใจ เธอจะรู้บ้างไหมว่าเธอมีค่าแค่ไหนกับชีวิตของฉันที่เหลือต่อจากนี้จะไม่มีใครแทนเธอได้ ถ้าไม่ ทำไมเขาร้องกันได้อะ คงเป็น ดีสักเท่าไร ถ้าไม่รักเธอมากมายอย่างในตอนนี้ คงไม่รู้ว่าทั้งชีวิตที่มี มีไว้เพื่อเธอ ถ้าไม่พบกับเธอในวันนั้น คงเป็นฉันคนเดิมที่ยังไม่ค่อยจะดีสักเท่าไร ถ้าไม่รักเธอมากมายอย่างในตอนนี้ คงไม่รู้ว่าทั้งชีวิตที่มี มีไว้เพื่อเธอ จะมีให้แต่เธอ มีไว้เพื่อเธอ